ชอบไปแอบกินในยุ้งข้าวชาวบ้านเนี่ย ตกใจไหม เข้ามาหลายคน ไม่เป็นไรนะ อ้าว ธารินจะกินบ้างเหรอ กันยาเห็นแล้ว ว่ากันยาจะต้องกินอะไร พี่ครับแกะให้กินด้วย กันยากำลังบอก ใช่ พี่ว่าได้กิน แกะให้หน่อย แกะให้หน่อย บอกซิแกะให้หน่อย แกะให้หน่อย
ลองลองชิม